ทุกคนเคยเป็นไหมคะ กินคลีนออกกำลังกายก็แล้ว แต่ทำไมน้ำหนักไม่ลงสักที บางทีมันแบบขึ้นกว่าเดิมด้วยอะอยากรู้เป็นเพราะอะไร มีคำตอบค่ะ ตามมา ตัวเลขบนตาชั่งอ่ะมันประกอบด้วยน้ำในร่างกายของเราไขมันที่แท้จริง แล้วก็บางทีมันเป็นอึอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราไม่ได้อึก่อนไปชั่งเคยเป็นบ้างเวลาแบบอาฉี่ด้วย ถ้าเราฉี่ปุ๊บแล้วเราก็น้ำหนักเราก็จะหายไป จริงๆมันมีหลายองค์ประกอบมากในการที่เราจะเห็นตัวเลขบนตาชั่งนะคะ ก็เดี๋ยวจะหยิบตาชั่งมาให้ดูเฮ้ยแล้วทำไมต้องลงทุนเอาตาชั่งมาด้วยวะ นี่ตาชั่งของอีฉันนะคะ แต่ว่าอีฉันแทบจะไม่ได้ชั่งแบบ ตอนนี้เหลือชั่งแค่อาทิตย์ละครั้งเท่านั้นน่ะ เดี๋ยวก่อนทุกคน ถ้าใครดูคลิปนี้อยู่แล้วยังไม่ได้ subscribe นะคะ ฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้เบลด้วยนะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปนะคะ ไปไปดูกันต่อเลย ก็เลยจะมาเข้าเรื่องกันเลยค่ะว่าข้อแรกนะ เหตุผลที่ว่าทำไมบางทีเรากิน เรากินถูกเราออกกำลังกายถูกแล้วทำไมน้ำหนักไม่ลงนะ ข้อหนึ่งกล้ามเนื้อนะคะ หนักกว่าไขมันทุกคน ก็เดี๋ยวจะมีรูปให้ดูว่ากล้ามเนื้อมันหนักกว่าไขมันไข <laughs> กล้ามเนื้อมันหนักกว่าไขมันยังไง จริงๆแล้วอ่ะบางคนอาจจะแบบจริงๆอ่ะร่างกายเรามันก็ผอมลงแล้วอ่ะให้เราวัดจากสายวัดเสื้อผ้าที่เราใส่อาจจะแบบเคยใส่ตัวนี้ไม่ได้แต่ทำไมใส่แล้วมันหลวมอะไรอย่างเงี้ย คือวัดแบบนั้นมันจะมันจะเหมือนแบบมันจะชัดเจนกว่าเพราะว่าอย่างที่เราบอกไปตอนต้นเนาะว่าร่างกายเราอะตัวเลขบนตาชั่งมันแบบน้ำไขมันอึฉี่อะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่สามารถบอกได้ว่าอันนั้นก็คือเราอ้วนหรือผอมจริงๆ วิธีเช็คที่แบบเป๊ะก็คือการชั่ง in body ค่ะทุกคน in body ก็คือการชั่งแบบดูมวลกล้ามเนื้อดูมวลไขมันอะไรอย่างเงี้ย ก็จริงๆแล้วตาชั่งหลายหลายที่แล้วตอนเนี้ยก็เริ่มมีการชั่ง in body แล้วของเบลใช้ ไม่ได้สปอนนะ อันนี้เสี่ยวมี่มันก็จะรู้ in body อะไรอย่างงี้ด้วย จริงๆมันมีหลายยี่ห้อมากทุกคน ก็จะได้รู้แบบเออปริมาณน้ำในร่างกาย ปริมาณกล้ามเนื้อไขมันในร่างกายเรามีเท่าไหร่จะได้รู้ว่าจริงๆแล้วตัวเลขบนตาชั่งอ่ะมัน ไม่ได้บอกแค่เป็นแบบความอ้วนเราขนาดนั้นเนาะ จริงๆแล้วอีกที่หนึ่งที่เราสามารถใช้ in body ได้ก็คือฟิตเนสไม่ก็โรงพยาบาล อันนั้นก็จะแม่นยำแล้วก็เป๊ะกว่าแบบเขาจะปริ้นออกมาเป็นใบดู progress ในร่างกายของเราเลย ซึ่งนั้นมันจริงจังไปใช้สายวัดวัดเอาก็ได้แล้วก็รู้ว่าบางทีบางคนน้ำหนักขึ้นเห็นปะแต่แบบอ้าวสัดส่วนเล็กลงเว้ยเอออย่างนั้นก็คือเรามาถูกทางแล้ว บางคนก็รู้สึกแหละว่า เอ้ย เราลดน้ำหนักมาได้แบบเป็นสิบโลละ หรือเป็นห้าโลหกโลแล้ว แต่พอลดไปถึงจุดหนึ่งอะเราทำทุกอย่างแบบเหมือนเดิมเลยนะเว้ย แต่แบบร่างกายมันไม่ลงแล้วอะร่างกายแบบน้ำหนักเราก็ไม่ลงแล้วมันก็เท่าเดิมอะไรเงี้ย อันนั้นมันคือเป็นภาวะหนึ่งที่ชื่อว่า ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะ ฮิตปะทูอะไรสักอย่างนี่แหละ แบบหรือคนเขาชอบล้อกันค่ะว่าแบบหิดปะทู มันเป็น มันเป็นแบบอาการที่เหมือนร่างกายเรามันคุ้นชินกับการออกกำลังกายแบบเดิม การกินอาหารแบบเดิม เช่นบางคนกินวันละ หนึ่งพันห้าร้อย แคล แล้วแบบกินอย่างเงี้ยมาแบบมาหลายเดือนมากน้ำหนักก็ลงมาถึงแบบห้าโลหกโลแล้ว แต่มันไม่ลงต่อ ร่างกายมันจะแบบคือร่างกายมันฉลาดมากทุกคนเหมือนเดิม มันจะจำเลยเว้ยว่าแบบเฮ้ยคนเราอ่ะกินมาจนเท่านี้ระบบเผาผลาญเรามันก็ประมาณเนี้ย แล้วพอเรากินไปถึงจุดหนึ่งแบบเดิมไปมันไม่ลงต่อ มันจำได้แล้วว่าการออกกำลังกายเท่านี้การกินเท่านี้ มีวิธีแก้ของอาการฮิตปลาทูก็คือ เราจะต้องปรับเปลี่ยนการออกกำลังกายใหม่ หรือว่าปรับเปลี่ยนการกินอาหารการใช้ชีวิตใหม่ค่ะ เช่น เคยออกกำลังกายอาทิตย์ละสามวัน อืม แล้วแบบมันลงนะ แต่อีกแล้วอีกแป๊บหนึ่งมันไม่ลงแล้ว เราก็เปลี่ยนมาเป็นอ่ะออกกำลังกายอาทิตย์ละสามวันเหมือนเดิมแหละ แต่ว่าเปลี่ยนจากการอ่ะเราเคยวิ่ง เราเคยเดินเร็ว เราเปลี่ยนมาเป็นเต้นบ้าง ไปปั่นจักรยานบ้าง ร่างกายมันจะได้แบบงง แล้วก็ไม่ มันก็จะงงเว้ย มันก็จะแบบ เออ ลงต่อ ถ้าเกิดว่ามันยังไม่ได้ผลอีกนะ เปลี่ยนอาหารดูทุกคน กินจากการกินแบบกินคลีนอย่างเดียว ก็ลองแบบกินอาหารให้มันหลากหลายขึ้น ห้าหมู่ขึ้น หรือเพิ่มปริมาณอาหารประมาณแบบจากกินวันละพันห้าร้อยแคล ก็เพิ่มประมาณวันละพันหกอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้ามันยังเป็นอย่างนั้นอาทิตย์นึงแล้วมันยังไม่ลงอีกใช่ปะ อาการฮิตปลาทูเนี่ยเบลเคยเป็น ก็เราพัก เราต้องพักร่างกายไปเลยเว้ย พักการออกกำลังกายแบบเป๊ะๆ พักการกินแบบเป๊ะๆ ลองตะบะแตะสักสามวันอะไรอย่างเงี้ย แบบเราลองกลับมากินปกติ เราไม่กินคลีนดู กินปกติเลย สักแบบให้มันร่างกายมันงงว่า เอ๊ะ ทำไมวันนี้เรากินปกติวะ ปกติฉันกินแบบเท่านี้มาตลอดอะไรเงี้ย แล้วพอมันงงเสร็จเราค่อยกลับไปกินแบบเดิมก็ได้ อันนี้มันเหมือนเป็นการกระตุ้นระบบเผาผลาญให้มันแบบช่วงแรกก็อาจจะแบบร่างกายงงไง กระตุ้นให้มันมีระบบเผาผลาญมีการเปลี่ยนแปลง แล้วก็ให้กลับมาลงเหมือนเดิม ลองลองหลายๆวิธีดูนะทุกคน เพราะร่างกายมันฉลาด แล้วก็หลายคนแบบใช้วิธีได้ไม่เหมือนกัน ได้ผลไม่เหมือนกัน ความเครียดค่ะ ความเครียดเนี่ยเคยบอกไปหลายคลิปแล้วว่ามันมีผลมากๆกับการลดน้ำหนักที่ไม่ได้ผล เอ่อ ฮอร์โมนคอร์ติซอล คอร์ติซอล ฮอร์โมนคอร์ติซอลเป็นฮอร์โมนที่อยู่ในร่างกายของเรา เวลาเราเครียดมากๆมันจะหลั่งเยอะขึ้นเว้ย มันจะแบบหลั่งมากๆ การที่เราหลั่งฮอร์โมนนั้นมากอะร่างกายเราจะไม่เผาผลาญไขมัน ใช่ เคยเป็นไหมเวลาแบบเครียดเรื่องการลดน้ำหนักมากๆแล้วน้ำหนักไม่ลงเลยเว้ย กินถูกก็ไม่ลง เราเป็นมากตอนนั้น ลองแบบไม่ต้องเครียด ลองทำตัวสบายๆ แบบชีวิตนี้ฉันผอมแน่นอน อย่ากังวลอะไรมากเกินไป กินถูกแค่อยากกินแบบตะบะแตะ กินอาหารครบห้าหมู่ อยากกินคลีนจ๋า มันจะลงเองทุกคน อาจจะไม่ช้าก็เร็ว แต่ว่ามันเป็นทางสายกลางที่ happy กับตัวเรา คือเรารู้สึกว่าการลดน้ำหนักอะร่างกายสำคัญนะ แต่จิตใจสำคัญกว่า หลายคนมีประสบการณ์ที่เลวร้ายกับการลดน้ำหนักแบบเบล ใครยังไม่ได้ดูนะคะ ลองไปดูคลิปกันก่อนที่เบลลงไว้ นั่นแหละ มันเป็นประสบการณ์เลวร้ายมาก เราไม่อยากให้ทุกคนเป็นแบบเรา ก็ไม่ต้องเครียดนะทุกคน ลดน้ำหนักได้แน่นอน ขอแค่ใจเย็นๆ ใครเครียดก็ทักมาคุยกับเบลได้ เดี๋ยวเบลก็จะแบบให้กำลังใจไป เพราะว่ารู้สึกว่าไม่อยากให้ทุกคนเครียดอะ มันไม่ได้เว้ย มันไม่ลงจริง ข้อเนี้ยเราจะต้องแบบเช็คร่างกายของเราว่าเรากินน้อยเกินไปหรือเปล่า เราลองดูว่าแบบ เออ เรากินอาหารเท่าไหร่ต่อมื้อ วันหนึ่งเราออกกำลังกายหนักเกินไปไหม เช็คสองอย่างนะคะ กินน้อยไปกับออกกำลังกายหนักไป ถ้าเรากินน้อยไปอ่ะ เราจะรู้สึกว่าร่างกายของเรามันจะฟ้องเลยเว้ย มันจะแบบ เฮ้ย วันนั้นวันนี้ไม่ค่อยมีแรง รู้สึกว่าร่างกายเรามันแบบ โอ๊ย มึนหัว มึนพร่าๆอะไรเงี้ย อันนี้ก็จะรู้สึกว่าเรากินน้อยเกินไปละ คนที่กินน้อยเกินไปอ่ะ มันก็จะทำให้ระบบเผาผลาญของร่างกายพัง ส่วนคนที่ออกกำลังกายหนักเกินไป ก็ทำให้ร่างกายพังเหมือนกัน ระบบร่างกายพัง ออกกำลังกายหนักเช่นวันหนึ่งแบบ ออกสองชั่วโมงสามชั่วโมง แต่กินน้อยอย่างเงี้ย มันไม่ได้ทุกคน เราต้องแบบ eat life balance เออ ประมาณเนี้ย มันคือคำเนี้ย eat life balance อ่ะ แล้วทางสายกลางเราก็มีความสุขกับการลดน้ำหนักอ่ะ ถ้าเกิดว่าทำตามวิธีเนี้ย การลดน้ำหนักของทุกคนมันก็จะง่ายแล้วก็ชิลมากทุกคน คือตอนเนี้ยคนมาปรึกษาเบลเยอะมาก ในแบบใน ดี เอ็ม ใน เขาเรียกว่าอะไรอะทัก direct มาเยอะมาก มาปรึกษาเรื่องการที่แบบลดน้ำหนักผิดวิธีที่เบลเคยลงคลิปไปใช่ปะนี่ก็เขียนให้ความแนะนำทุกคนเต็มที่ แต่จะบอกว่าคนส่วนใหญ่อะเป็นเหมือนกันเลย ก็คือเครียดแล้วก็กังวลมาก เพราะว่ารู้สึกว่าน้ำหนัก มันไม่ลงแล้ว มันเด้ง มันโยโย่เอฟเฟกต์ประจำเดือนหายอะไรอย่างเงี้ย เบลแนะนำทุกคนไปให้กินที่ถูกต้องใช่กลับมาปรับระบบเผาผลาญใหม่ แต่สิ่งที่แบบสำคัญมากๆก็คือจิตใจเว้ย คือเราจะต้อง จิตใจสำคัญมาก ก็พยายามทำใจให้สบาย เรารู้ว่าช่วงเนี้ยน้ำหนักมันเด้งใช่ป่ะ กินเท่าไหร่ก็ขึ้น แต่มันจะขึ้นแค่ถึงจุดเดียวเท่านั้นเว้ยทุกคน มันจะขึ้นจนถึงเพดานอะแล้วมันก็จะไม่ขึ้นอีก เพราะระบบเผาผลาญมันก็จะแบบปรึบขึ้นมาถึงตรงเนี้ย แล้วค่อยๆลง มันจะค่อยๆลงแล้ว ตอนนั้นเบลขึ้นแบบ ที่บอกจาก สี่สิบห้าถึงหกสิบ ภายในเวลาเดือนนึงใช่ปะคือมันถึงหกสิบแล้วมันก็ถึงหกสิบนะเว้ย มันไม่ขึ้นไปมากกว่านั้น แต่คือหกสิบแม่งก็แบบ ก็คือพังแล้วอะเออ แต่ว่าหลังจากนั้นเราใช้ชีวิตแบบชิลเลย เราไม่คาดหวังแล้วอะว่าเราจะแบบผอมภายในเวลากี่เดือนอะ พอไม่คาดหวังอะมันก็จะกลับลดลงได้แบบชิลมากๆทุกคน ใครมีคำถามอะไรก็ถามกันมาได้เหมือนเดิมนะคะ ทางเมนต์จริงๆอะทุกคนคอมเมนต์มาได้เลยนะ ใต้คลิปนี้เลย เพราะว่าหลายๆคนอะที่มีประสบการณ์อาจจะแบบวิชาการหรือมีความรู้มากกว่าเบลคนที่เบลก็ไม่ได้อิงความรู้อะไรขนาดนั้นอะเราก็ถ้าผิดพลาดอะไรก็ขออภัยแต่มันเป็นสิ่งที่เบลได้ผลจากประสบการณ์ส่วนตัวก็เลยอยากจะมาเล่าให้ทุกคนฟัง ถ้าใครมีอะไรแบบสงสัยก็ถามกันมาได้เลยเผื่อมีเพื่อนๆที่มาดูคลิปนี้ด้วยกันช่วยกันตอบเนาะว่าแบบปัญหาของทุกคนคืออะไรทำไมลดน้ำหนักไม่ลงประจำเดือนหาย เรื่องประจำเดือนอะ หลายคนประจำเดือนหายเยอะมากเพราะว่าการที่เรา ลดน้ำหนักผิดวิธีอะแต่ไม่ต้องห่วงค่ะมันจะกลับมาแน่นอนทุกคนถ้าเรากลับมากินให้ถูกต้องอะไรประมาณเนี้ยเอย ฝากคอนเทนต์นี้ด้วยนะคะอยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้เลยข้างล่าง วันนี้ไปก่อนแหละฝากติดตามคลิปอื่นกันด้วยนะทุกคนแล้วก็ช่วยกด subscribe เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะ ไปก่อนละบ๊ายบาย